สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำอะไรเอ่ย จะพาเพาะเมล็ดผักชีนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ซื้อมาซองละ10 บาทนะคะ เริ่มแรกเอาเมล็ดผักชีมาทุบเบาๆนะคะ เพื่อให้เมล็ดแตก เพราะผักชีนั้นถ้าไม่ทุบให้เมล็ดแตก มันจะงอกยากนะคะ ทุบเบาๆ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 ให้เมล็ดแตกนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาซองนี้ไปแช่ในน้ำนะคะ แช่น้ำไว้1 คืน แล้วก็จะเอาไปหมักหุ้มไว้ในผ้าชื้นนะคะ เอาผ้าชื้นห่อไว้ประมาณ1 สัปดาห์ เมื่อเกิดรากแล้วค่อยเอาไปปลูกนะคะ อ้าว ซองนี้ก็เมล็ดแตกหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็แช่น้ำไว้1 คืนนะคะ แช่ไว้ทั้งถุงเลย ให้น้ำซึมเข้าไปนะคะ แล้วค่อยครบ1 คืนแล้วค่อยเอาไปห่อด้วยผ้าที่ชื้นๆนะคะ แล้วก็1 สัปดาห์ค่อยเอาไปปลูกนะคะ มาดูเม็ดผักชีที่พันผ้าไว้นะคะ เช้าวันต่อมาในแต่ละวันก็เอาน้ำมาพรมนะคะ ให้ผ้าที่พันชุ่มชื้นนะคะ ทุกวันวันละหนก็ได้นะคะ ถ้าน้ำเยอะไปก็เทออกนะคะ แล้วก็ไปไว้ในที่ ร่มนะคะ ตั้งไว้ในที่ร่ม นี่นะคะ ทุกวันจะมาพรมน้ำค่ะ ค่อยๆนำเมล็ดที่งอกแล้วบางส่วนนะคะ โปรยลงดิน ที่เตรียมไว้ รดน้ำชุ่มเรียบร้อยนะคะ โรยห่างๆ เรียบร้อยนะคะ หลังจากโรยแล้วก็รดน้ำเบาๆนะคะ ด้วยหัวฉีดหรือ ขวดฝาขวดเจาะรูก็ได้นะคะ ให้ชุ่ม รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ประมาณนี้นะคะ รอมันเจริญเติบโตนะคะ หลังจากนั้นก็เอาดินโรยบางๆกบหน้านะคะ แล้วก็พรมน้ำตามเล็กน้อยนะคะ เป็นอันเสร็จพิธี มาดูต้นผักชีเรานะคะ เริ่มงอกแล้ว นี่อายุ 7 วันแล้วนะคะ งอกก็เยอะอยู่ ทยอยงอกนะคะ ต้นเล็กๆนี่ เราจะไม่แยกนะคะ เราจะเพาะทั้งกระถางจนโตเลย แล้วค่อยเก็บรับประทานนะคะ อันนี้ประมาณ 1 สัปดาห์ผ่านมา งอกยากอยู่ รดน้ำด้วยหัวฉีดเช้าเย็นนะคะ ตั้งในที่มีแดดรำไร ตั้งไว้ในที่มีหลังคานะคะ นี่นะคะ หลังคาโปร่งแสง ได้รับแสงทั้งวันนะคะ ต่อไปมาดูเมล็ดผักชีที่เพาะไว้อายุประมาณ 13 วันนะคะ เริ่มทยอยงอกเยอะแล้วนะคะ การโตของต้นก็ประมาณนิ้ว บางต้นก็ 2 นิ้วนะคะ ต้นเล็กๆก็เริ่มงอก แม้ว่าช้าหน่อย แต่ก็งอกนะคะ งอกเรื่อยๆ ติดตามต่อไปนะคะ ผักชีหอมนะคะ รดน้ำเช้าเย็น